ขยันเก็บเงิน แต่ทำไมไม่มีเงินเก็บ เป้าหมายทุกคนก็อยากรวย สองสาวนี้ก็เหมือนกัน หญิง A และหญิง B ทั้งสองท้ากันว่าใครมีเงินล้านก่อน คนนั้นชนะ สองสาวตั้งใจเก็บเงิน พอเงินเดือนออกปุ๊บก็เก็บปั๊บ แต่สิ่งที่ต่างคือในทุกๆปี เงินเก็บของหญิง B จะน้อยกว่าหญิง A เสมอ ซึ่งนั่นทำให้หญิง A ตั้งคำถามกับหญิง B ว่า
เงินเธอหายไปไหนอะ
อ๋อ เราเอาไปซื้อประกันสุขภาพอะ
หรอ คือประกันสุขภาพมันก็ดีอะนะ แต่ถ้าปีนั้นไม่ป่วยล่ะ เบี้ยมันจะเสียเปล่าหรือเปล่าอะ
ไม่ป่วยมันก็ดีหรอก แต่ชีวิตจริงมักยิ่งกว่าในละคร เพราะปีนั้นทั้งคู่เกิดเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน และเหมือนฟ้าผันสวรรค์แกล้งทั้งสองเกิดป่วยเป็นโรคเดียวกัน หมอสั่งต้องผ่าตัดด่วน
ซึ่งค่ารักษาสำหรับการผ่าตัดซีสต์ที่โรงพยาบาลเรา รวมค่าแพทย์ ค่ายา ค่าผ่าตัด ค่ารักษา เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 180,000 บาทค่ะ คนไข้มีประกันสุขภาพหรือเปล่าคะ
มีค่ะ แล้วแกเอาไงอะ
180,000แล้วเป้าหมายเงินล้านของฉันล่ะ หรือเพื่อเงินเก็บ เราจะไปโรงพยาบาลรัฐดี โหย คนเยอะขนาดนี้ รอไม่ไหวอะ เอาวะ เงินเก็บก็เงินเก็บ ขอรักษาชีวิตไว้ก่อนละกัน
หญิง A และหญิง B จึงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเดียวกัน ระหว่างหญิง B นอนหลับพักผ่อนหลังการรักษาอย่างสบายใจ เพราะไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษา ตัดภาพมาที่หญิง A ที่นั่งคิด นอนคิด เพราะรู้สึกเสียดายเงินเก็บที่หายไปจากการรักษาในครั้งนี้ ด้วยความสงสัยหญิง A จึงหันไปถามกับหญิง B ว่า
แกไม่ต้องเสียสักบาทเลยเหรอ ประกันสุขภาพที่แกทำอ่ะ แกทำของอะไรอ่ะ ทำของกรุงเทพประกันชีวิตค่ะ ซึ่งแบบประกันสุขภาพของกรุงเทพประกันชีวิตก็มีให้เลือกอย่างหลากหลาย ถ้าคุณเออยากรู้ว่าไลฟ์สไตล์ตัวเองเหมาะกับแบบไหน เราจะเล่าให้ฟังค่ะ ซึ่งตอนนี้เรามีให้เลือกอยู่ 3 แบบ แบบแรก Value Health และ Value Health Kids เหมาะสำหรับคุณหนูๆ 1 เดือนปุ๊บ ทำได้ปั๊บ ผู้ใหญ่อยากจัดก็ซื้อได้ซื้อได้ ใครกังวลมีคนช่วยซับ งบประหยัดเชิญทางนี้ แบบที่ 2 Happy Health จ่ายง่ายสบายกระเป๋า เหมาเหมาค่ารักษา สายบุฟเฟ่ห้ามพลาด โยนทิ้งค่าห้อง จะหลักพันหลักหมื่น นอนกี่คืนก็ไม่ต้องกลืนน้ำลาย เพราะเราเหมาจ่ายอย่างแท้จริง งบรักษาจุกๆ 5 ล้านบาทต่อครั้ง ขอย้ำนะคะ ต่อครั้งไม่ใช่ต่อปี จะนอนกี่ทีก็ 5 ล้าน 5 ล้าน สายคุ้มถูกใจ เพราะเบี้ยถูกมากแบบที่ 3 Prestige Health แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าเก๋ คุณป่วยเราพร้อมเพย์ เราทุ่มเททุกการรักษา ยืนหนึ่งทุกการดูแล จะไทยหรือเทศก็แฟกเคมได้เลย เฉิดฉายเรื่องค่ารักษา จะ 10 ล้าน 100 ล้านก็ไม่หวั่น เครื่องมือครบครัน จะโรคร้ายขนาดไหนก็พร้อมลุย ประกันสุขภาพคงมีหลายที่ แล้วทำไมต้องกรุงเทพประกันชีวิตจากรางวัลเบิกเคลมดีเด่น สถิติบอกว่ากรุงเทพประกันชีวิตใช้เวลาในการเคลมเฉลี่ยเพียงแค่ 24.6 นาที และมีการอนุมัติสูงถึง 11.68% ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าทุกการเจ็บป่วยของคุณจะมีเราคอยดูแลแน่นอน มากไปกว่านั้น เรายังมี BLA Everycare Service จะก่อนป่วย ระหว่างรักษา หรือหายแล้วก็อุ่นใจได้
ไม่ว่าจะเป็นบริการ BLA Medevac Hotline เกิดเหตุฉุกเฉินที่ไหน จะบนบก ในน้ำหรือกลางอากาศ โรงพยาบาลในเครือ BDMS ก็พร้อมมารับคุณทันที ง่ายๆเพียงโทร 027778900 เบอร์เดียวครบจบ 24 ชั่วโมง BLA Health Partner เพื่อนซี้คอยตอบทุกคำถามสุขภาพที่คุณสงสัย Telemed Plus พบแพทย์ออนไลน์ถึงตัวจะห่างไกลแต่ใจใกล้กัน Second Opinion Consultation เช็คให้ชัวร์มา Double Check กับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญก่อนคุณตัดสินใจรักษา และสุดพิเศษ BLA Happy Life Club Privilege สำหรับลูกค้ากรุงเทพประกันชีวิต รับสิทธิ์ส่วนลดและบริการตรวจสุขภาพในราคาพิเศษจากโรงพยาบาลชั้นนำ และสุดท้ายทุกแบบประกันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง อยากรู้ว่าคุณเหมาะกับแบบไหน ลองสอบถามตัวแทนประกัน จากกรุงเทพประกันชีวิตดูสิคะ สิทธิพิเศษก่อน 31 มีนาคมนี้ ประกันสุขภาพของกรุงเทพประกันชีวิตคุ้มครองการรักษาโควิดและการแพ้วัคซีน เคยเป็นโควิดแล้วก็สามารถทำประกันได้ ระยะรอคอยจากที่ต้องรอ 30 วัน ก็ลดเหลือเพียงแค่ 14 วันเท่านั้น ของอย่างอื่นเรายังต่อราคาได้ แต่ค่ารักษาเราไม่สามารถต่อราคาได้เลย ทำประกันสุขภาพเร็วไป 1 ปี ยังดีกว่าทำช้าไป 1 วัน เพราะประกันดีๆมีไว้แบ่งปัน จากกรุงเทพประกันชีวิต